สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยุ้ย ญาติเยอะตอกกลับไม่ไว้หน้าหลังโดนสลิ่มแซะเกาะพุ่มพวงเลียนแบบจนดังเรียกว่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆสำหรับศิลปินลูกทุ่งยุ้ย ญาติเยอะที่ในช่วงนี้เธอออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนพูดในความจริงที่เหล่าผู้คนต้องเจอในสถานการณ์โควิดระบาดเช่นนี้และล่าสุดยุ้ยออกมาลั่นโพสต์ต่อเนื่องไม่มีแผ่วหลังจากมีสลิ่มที่เข้ามาแขวะว่าตัวเธอก่อพึ่งพุ่มพวงจนดังเปรียงปร้างงานนี้เจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาตอกกลับแบบไม่ไว้หน้าระบุว่าเรื่องนี้ต้องขยายใจความกันนะคะพี่พึ่งคือที่สุดในใจคือทุกสิ่งคือครูตูค่ะแฮชแท็กสลิ่มโพสต์เกลียดมันเพราะตูเกาะพุ่มพวงดังตูเลียนแบบตูขอด่าว่าอีควายนะคะเพราะตลอดชีวิตการเป็นนักร้องของตูตูพูดตลอดค่ะว่าพุ่มพวงคือที่สุดในใจตูแล้วเปรียบเหมือนแม่คนที่สองตูรักตูนับถือตูเอาไว้บนหิ้งอย่าได้โพสต์อะไรที่เหมือนเชิญชวนให้พวกแฮชแท็กสลิ่มโง่ๆด้วยกันเข้ามาเม้นแฮชแท็กถ้ามึงนับถือใครสักคนดังครูจริงๆแฮชแท็กตูถามหน่อยมึงอยากแทนเขาเหรอแฮชแท็กมึงอยากให้คนลืมเขาเหรอแฮชแท็กอีสลิมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ